สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ของวันที่ 27 นะคะ วันที่ 27 ก็หลุดไปเนาะ วันที่ 27 หลุดไปเพราะว่าแอดให้รูดที่ 2 นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเด้อ แต่ถ้าใครนำ 8 หรือ 9 ไปเป็นแนวทางเนาะก็จะได้ของ VIP นะคะ แล้วก็เฉพาะกิจนะคะ เฉพาะกิจเรา 08 เนาะนำไปเป็นแนวทางก็จะได้ 0881 แล้วก็ 96 นะคะแต่ว่าตัวที่แอดให้รูดนี้หลุดไปนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะมาเฉพาะตัวเด่นนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อของวันที่ 28 นะคะ วันที่ 28 ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่น้องจ๋าสามารถผ่านได้นะคะหรือว่าจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนได้นะคะ สำหรับ ตารางภาษาพี่น้องมาดูตัวเด่นนะคะสำหรับตัวเด่นแอดก็จะมี 4 3 แล้วก็ 2 นะคะ แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่ 4 นะคะ พี่น้องจ๋าแต่ถ้าใครไม่ชอบ 4 สามารถนำ3กับ 2 ไปพิจารณาดูเนาะอันนี้คือรวมทั้งหมด 4 นอยนะคะเผื่อพี่ๆ FC ที่มาใหม่ยังไม่รู้เนาะ รวมทั้งหมด 4 นอยนะคะ มี 40รูดที่ 4 ก็ 41 42 43 44 45 46 47 48 แล้วก็ 49ทีนี้เรามาดูตัว ที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเนาะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์ตามนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้เนาะในกลุ่มเราก็จะมีหลากหลายแนวทางนะคะ ช่วงเช้าแอดก็จะให้เป็นหุ้นก่อนนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะหุ้นนี้ก็ไม่ได้ครบทุกหุ้นนะคะ พี่น้องจ๋ายาวถึง ดาวโจนส์เลยนะคะ สนใจทักทายได้เนาะสายวิ่งสายรูดนะคะ เมื่อคืนก็เข้าไปเนาะ3ลัดนะคะพี่น้องจ๋า ลืมทำเราสามัคคีเราเริ่มจากสามัคคี VIP นะคะ อังกฤษอันนี้คือผลที่ออกนะคะผลที่ออก ส่วนมากหุ้นนี้แอดก็จะให้เน้นวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าสนใจทักทายได้เนาะ มาต่อกัน เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าแอดงานยุ่งหรืองานเลิกดึกบางทีแอดเวลาไม่พอทำคลิปหน้าช่องนะคะแอดก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าแนวทางในกลุ่มแอดคำนวณ ออกมาแล้วแอดก็พิมพ์เข้าไปในกลุ่มเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าช่องเราต้องมานั่งทำคลิปเนาะพี่น้องจ๋าต้องอัดไว้ก่อนนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี40 41 42 43 44ยาวเลยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็49นะคะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ